ครับสวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาดูที่ สวนอินทผลัมนะครับ ที่ ลูกไร่ของบริษัท daily green อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูระยะห่างของเขานะครับ อันนี้คือการวางลาย นะครับ7 คูณ 7 เมตรนะครับ มาตรฐานเลย ซึ่งตรงเนี้ย ลูกไร่เนี่ยสามารถที่จะ ขยับให้มันกว้างขึ้นอีกนิดก็ได้ หรือแคบลงมาอีกหน่อยก็ได้ เนื่องจากว่าเขายังไม่รู้ ว่าจะเป็น เพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกขึ้นมาได้ แต่นี่คือระยะที่มาตรฐานที่ทางลูกไร่ต้องการว่าโอเคนี่คือ ระบบมาตรฐานของ การวางแนว การวางลายและระบบน้ำนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เนี่ยถูกต้องและวางลาย นะครับ ถ้าจะให้ดีอีกนิดนึงนะครับ เรามีต้นรู้เพศแล้ว ตัวผู้ตัวเมียแล้วเนี่ยสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนว ตัวอย่าง เบื้องต้นที่ การปลูกอินทผลัมที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งซึ่งจะเป็นการปลูก ที่รู้เพศแล้วนะครับ ว่าเนี่ยคือต้น ตัวเมียนะ เพราะว่าบางต้นเนี่ยมีการออกแสดงเพศออกมาให้เห็นแล้ว คือออกจันทร์นะครับเมื่อปีแล้วเชิญครับเดี๋ยวไปกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สวนดอยหล่อนะครับ เป็นลูกไร่ของบริษัท daily green อีกมุมหนึ่ง นะครับ อันนี้ คือต้นอินทผลัมที่วางระบบถูกต้องตามหลัก แล้วก็ สามารถที่จะ มีระบบน้ำนะครับ วางท่อวางลายไว้เรียบร้อย ไม่ต้องมายืนรถเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่ง สวนเนี้ย จัดว่า เป็นสวนที่ น่าดูพอสมควรคือเป็นระบบเรียบร้อยนะ มีการขุดการวางระบบน้ำไว้ดี มีการใช้ ประโยชน์จาก ใบไม้เศษใบหญ้านะครับ ปกคลุมเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นอินทผลัม ครับ ก็ดูแล้วสะอาดดีครับหญ้าไม่มีขึ้นเลย นะฮะน้อยมากเลย